วันนี้น้องก้อยพามาดูบรรยากาศการถอนหอมกันค่ะ คลิปนี้น้องก้อยดองไว้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาแล้วค่ะ เพิ่งมีโอกาสได้ตัดลง ก่อนจัดส่งให้ลูกค้าก็ต้องเอาหอมไปทำความสะอาดก่อนนะคะช่วงนี้น้องก้อยก้มๆเงยๆมากไม่ได้ก็ต้องจ้างพี่ๆเขามาช่วยทำงานค่ะ
ช่วง
หอมเลยแต่กอดีทุกกอเลยค่ะพี่ๆ ปกติถ้าเราลอกทำความสะอาดให้เขาก่อนที่เราจะถอนเนี่ยต้นหอมก็จะสะอาดและสวยงามมากค่ะแต่ถ้าเราถอนก่อนแล้วค่อยเอาไปนั่งทำความสะอาดทีเดียวก่อนแพ็คเนี่ยมันจะประหยัดเวลามากกว่า
แต่
ที่สวนเช้านี้ก็คือไม่มีแดดเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนกำลังจะมาเลยถอนหอมแปลงด้านบนเสร็จแล้วก็มาถอนหอมแปลงด้านล่างตรงนี้นะคะ
ถอน
ถ้าพี่ๆได้ติดตามก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ขุดไม้และนี่ก็คือพันธุ์กล้วยด่างค่ะน้องก้อยเอามาปลูกประดับสวนเห็นต้นสวยดี เพิ่งขุดไปเมื่อเดือนธันวาเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยวางเข่งแล้วค่ะ ดินที่ถมเป็นดินก้นบ่อนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นดินเหนียวแบบนี้เลย เรารดน้ำทุกวันนะคะ ดินเหนียวก็จะเฉอะแฉะเดินไม่ได้แบบนี้เลยค่ะ นี่โชคดีนะคะเนี่ยที่ปลูกบนเข่ง ถ้าเราปลูกบนแปลงดินเนี่ยหอมน่าจะไม่โตค่ะ ถอนเสร็จก็จะมีคนคอยยกขึ้นรถแบบนี้นะคะ เราจะทำงานกันคนละแผนก ทุกคนดูสภาพรองเท้าบูทนะคะ ใส่แล้วเป็นแบบนี้ก็เลยต้องถอดเท้าเปล่าถอนกันเลยค่ะ วันนี้ก็ถอนจนหมดสวนแล้วค่ะ ได้แค่นี้เองนะคะ วันนี้จะเอาหอมไปแพ็คที่บ้านค่ะ เพราะว่าพื้นที่ใหญ่จะทิ้งเจ้าตัวนี้ไว้ตัวเดียวไม่ได้ค่ะ
แต่
ต้องเอาไปที่บ้านด้วย น้องขี้อ้อนแล้วก็ติดคนมากๆ เราเอาเขาไว้คนเดียวเราก็เป็นห่วงค่ะ รู้งานซะด้วยกระโดดขึ้นรถเองเลย วันนี้ก็ขนทั้งหอมแล้วก็ขนทั้งน้องหมากลับบ้านกันเลยค่ะ ไปถึงบ้านก็ร่าเริงใหญ่เลยค่ะสำรวจพื้นที่ใหญ่เลย เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องล่ามโซ่ไว้ก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมากวนมาทับหอมเรานะคะ ก่อนเริ่มงานกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมารองท้องตอนเช้าก่อนค่ะ ฝากติดตามคลิปแพ็คหอมด้วยนะคะ